กรรม วจีกรรม มโนกรรม จะขออภัย แต่ก่อนจะจากไปวันนี้ ส่งเสียงดังๆให้ Pacific Park หน่อยได้ไหม ขอบคุณทุกคนครับ สิบเก้า ปีที่ผ่านมา ทั้งรักและผูกพันนะครับ ขอบคุณมากครับ มองใครต่อใครที่เดินจับมือเกี่ยวกัน เห็นเขาเหล่านั้นก็นึกอิจฉาในใจ ทำไมไม่เป็นไม่มีอย่างเขา คิดแล้วมันก็เศร้า ใจ เจ มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอ เท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนังคือใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครข้างข้างกาย ไม่มีใครเลย จะมีใครใคร คนหน้าตา และที่ธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใคร จะมีใครใคร ไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจ แทนกัน จะมีกี่คนที่เขาจะมองอย่างนั้น จะมีสักวันบ้างไหมที่ฝันเป็นจริง จะมีกี่คนที่เขาจะรักที่ฉันเป็นในทุกสิ่ง มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนังคือใคร แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเลยแน่ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เพลงนี้ก็เพลงสุดท้ายแล้ว อุ้ย ตัวเองจะรีบไปไหนอ่ะ คิ้วสวยเลย แบ่งพันสอง ความรู้สึกเหมือนเห็นอ๊อฟปองศักดิ์ตอนม หก ถึงไหนแล้วนะ
จะกินจะเดินพี่
จะกินจะเดิน อย่าให้รู้นะว่าออกไปอีก จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกาย ไม่มีใครเลย จะมีใครใคร รักกันหน้าตาอย่างฉันและเธอมันธรรมดา ไม่เข้าตา ใคร จะมีใครใคร ไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน จะมองเห็นความสำคัญ จับมือกอดฉันด้วยความตั้งใจ จะยอมให้ทุกทุกสิ่ง ที่ตัวฉันมี จะไม่ทำให้เขาผิดหวังเลยสักครั้ง ขอบคุณมากครับ ไม่มีอะไรฮะถ่วงเวลาเด็กเล่นนะฮะ รีบกลับไปไหนหาแม่หาพ่อหรือเปล่า รถจะหมดแล้ว รถจะหมดแล้ว
อ่า
ไอ้แบงค์เข้าไปเอาเงินสักสามแสนซื้อรถให้น้องเขา
วันวันนั้นพี่แทงยูฟ่าแพ้ผมพี่ยังไม่จ่ายเลย
บอกแล้วชลบุรี เอฟ ซี มาแน่นอนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ นะ
เขาแข่งเอเชียน
ฮะ
เอเชียนครับ
โอเคโอเค ก็ฝากบอกนะครับน้องๆไม่ต้องห่วงนะครับหนีคุณพ่อคุณแม่เที่ยวนี่ง่ายกว่าหนีแฟนเที่ยวเยอะนะครับ อันนั้นเป็นเพลงต่อไป